หนูมาได้เลยนะคะ โกดังพร้อมรับฟังทุกปัญหาของลูกค้าเลยนะ สามารถแจ้งกันมาได้อ่ะมาแล้ว 3SSV ค่ะลูกค้าขา มาแล้วมาแล้วนะอันนี้เสื้อยืดแขนสั้นหญิงลูกค้าขาตัวนี้เมื่อเช้านี้ลูกค้าเพิ่งให้จัดส่งลาลามูไปแอบดูของลูกค้าสวยมาก
สวยมาก
นะ งานสกรีนเยอะมากลูกค้าขาตัวนี้นะ หนูบอกเลยว่างานสกรีนเยอะเลย สวยๆทั้งนั้นเลยตอนนี้เหลือกี่กระสอบแล้วเนี่ย15กระสอบนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้เหลือแค่15กระสอบ
ลด 300ลูกรีวิว
อ่ะ นี่ ลูกอุ้ยน่ารักมาก แล้วดูแขนเขาดิ แขนเขาแต่งแบบว่าฟูฟองน่ารักเวอร์ลูกค้าเขามีความแฟชั่นนะ ต้องมีถ่ายรีวิวแล้วให้ส่วนลดแล้วแหละ <laughs> ลูกค้า เดี๋ยวจะลองเสนอให้ <laughs> นะ เดี๋ยวจะลองเสนอให้นะคะ ลูกค้าขา นี่สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ หนูขออนุญาตนะ ขอปล่อยราคาปกติ เพราะว่าลูกค้าหนูเพิ่ง CF ไปเมื่อเช้าหลายเจ้ามา ถ้าหนูมาเซลตอนนี้หนูโดนหักคอ แน่นอนนะคะ พี่ขาหนูทำแบบนั้นไม่ได้ <laughs> นะ ตัวนี้ 45 กิโลหนูขายอยู่ราคาเพียง 3,200 บาทเท่านั้นแม่ 3,200 บาทลูกรีวิวนะคะ หนูลดให้ 300 บาท เหลือแค่เพียง 2,900 บาทแม่ ลูกรีวิวนะสำหรับลูกรีวิวเท่านั้นนะ
งองู98
งองู 98 มาเลย ใครจะรับรีวิวนะลด 300 งองู 98 มาเลยเหลือเพียง 2,900 บาท
2,900
นะคะ งานสวยมากหนูบอกเลยแบบ สวยขาดใจอ่ะลูกค้าสวยขาดใจจริงๆ เพราะว่าตัวเนี้ยงานแบบว่าสไตล์เขาเหมือนที่หนูบอกอ่ะใครถ้ามาตามหาแบบสไตล์ Baby Tee หรือว่า Y2K อ่ะในกระสอบนี้ได้เลยนะเนี่ย Uniqlo ค่ะ พี่วัชราพรสวัสดีค่ะอ่ะรีวิวขายเรียบร้อยมีใครอยากได้ลูกใหม่ไหมเดี๋ยวหนูจะปล่อยรหัสลูกใหม่ให้ละกันนะเผื่อใครอยาก CF ลูกใหม่
ให้เท่าลูกรีวิวไปเลย
อ่ะลูกใหม่ปล่อยราคาเท่าลูกรีวิว
<laughs>
เท่า 2,900 บาทนะ ใครจะรับลูกใหม่ลูกค้าขาลูกใหม่เป็นรหัส CF
งองู89ค่ะ
งองู 89 ลูกใหม่วันนี้หนูถือโอกาสนะ เอามาไลฟ์ให้แล้วนะ หนูลด 300 ให้เหมือนกันนะคะ ลด 300 ให้เหมือนกันงองู 89 นะคะ ลูกค้าขางองู 89 มาเลย ไหลมาได้เลยนะ 2,900 ถ้าปิดไลฟ์ไปหนูขออนุญาตขายราคาปกตินะแม่ เพราะว่าตัวนี้หนูยังขายราคาปกติอยู่เลยนะ แต่ถ้าใครอยากได้ตอนนี้ราคาลด 300 เท่าลูกรีวิว แต่เป็นกระสอบใหม่นะ แนะนำให้พิมพ์ CF มาในไลฟ์ตอนนี้เลยแม่ เหลือแค่10กว่าลูกเท่านั้นนะ หนูบอกเลย งานเหลือแค่10กว่าลูกเท่านั้นเหลือไม่เยอะแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้คือนำเข้ามาเยอะเลย แล้วลูกค้าคือไปเปิดแล้วว้าวส่งลาลามูฟกันแบบว่า บางคนนี่วันหนึ่ง2-3 รอบนะพี่ขายหมดแล้วหนูก็โอ้โหพี่เก่งมากเลยพี่ขายไวกันมากเลยนะงองู 89 มาเลยลูกค้าขาลูกใหม่นะงองู 89 มาเลยหนูให้ราคาเท่าลูกรีวิวลด300 บาทนะ 2,900 บาทเท่านั้น
1,900เองพี่
ถ้าเกิดว่าต้องบอกว่าถ้าใคร แล้วแต่ความชอบลูกค้าเนาะลูกค้าบางคนคือชอบงานญี่ปุ่น เพราะว่าได้ลุ้นแบรนด์เนาะพวก Uniqlo พวกอะไรพวกนี้มีออกเยอะ แต่ถ้าใครเดี๋ยวนี้นะหลาย ๆ เจ้าก็คือไม่ยึดติดแบรนด์กัน เน้นงานแบบสไตล์แฟชั่นสกรีนออกเยอะสีสวยงานสะอาด หนูแนะนำป้ายแพนด้าได้เลย นะลูกค้าแล้วลูกเล็ก 45 กิโลเป็นลูกที่แบบว่าขายไวทำราคาง่ายนะคะ ลูกค้าคะใครอยากได้นะ ลูกนี้พิมพ์เพิ่มมาได้เลยงองู 89 มาย้อนหลังหนูขออนุญาตปล่อยราคาปกตินะ เนี่ย Adidas
อาดิดาส
มาย้อนหลังขออนุญาตปล่อยราคาปกตินะ เพราะว่าถือว่าให้โอกาสลูกค้าในไลน์นี้ก่อนนะคะ ในไลน์นี้ก่อนนะโอ้นี่สวยๆเลย น่ารักมาก งานแต่งอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าขา งานแบรนด์ก็ว่ามีออกอยู่นะ ตัวนี้เป็นงานเสื้อยืดหญิงค่ะ ลูกค้าขาเสื้อยืดแขนสั้นหญิงนะ เป็นงานของป้ายแพนด้าจากประเทศจีนเลย งานน่ารักน่ารักแฟชั่นแบบนี้เลยลูกค้าขาเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบเลอะติดไปบ้างนะคะ ลูกค้า ถ้าไม่ซีเรียสเอาไปหาสบู่ถูซักออกทำราคาได้อยู่นะลูกค้า แจ้งกันตามตรงเลยนะ เหมือนที่หนูบอก เจอตำหนิเราก็จะแจ้งตำหนิให้เลยลูกค้า เราจะไม่ยัดงานซ่อนลูกค้านะคะ ให้เห็นงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ใช่
ตัวนี้นะใครอยากได้นะกำลังตัดสินใจอยู่นะ พิมพ์รหัส CF มาได้นะ งองู 89 ลูกค้า
งู89
ยืดชายเหรอ ยืดชายตอนนี้เหมือนหมดเหมือนจะเหลือเมกาไหม
เหลือเมกาเบอร์3จ้ะ
ใช่ เหมือนจะเหลือเมกานะคะ ลูกค้าขาใครอยากได้ลูกนี้ราคานี้ต้องเอ้ยไม่ใช่ลูกนี้ รหัสนี้ ลูกใหม่ ราคาลูกรีวิวต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าปกติอ่ะเราจะปล่อยลด300อ่ะเฉพาะลูกรีวิวนะคะ ลูกค้าขากระสอบใหม่เราจะขายราคาปกติอยู่แล้วนะ ใครอยากได้ราคาดีๆ ตอนนี้ลูกค้าขาไม่ต้องแบบว่ารอเราเปิดรีวิวรอบหน้านะ ลูกค้าเอาไปเลยนะ ตัวนี้ 2,900 บาทกระสอบใหม่นะคะ ลูกค้าขางองู 89 มาได้เลย
งองู89
น่ารักมาก แล้วเหมือนที่บอกว่าลุ้นแบบสไตล์ baby tee ได้เยอะ เมื่อเช้าคือแบบว่าที่เห็นลูกค้ารีวิวมาคือสวยมาก เมื่อคืนมาเมื่อวานมั้งเหมือนน้องลงหน้าเพจนะคะ มีเปิดกระสอบญี่ปุ่นไหมคะ งานญี่ปุ่นของหมดนะคะ พี่ขา ญี่ปุ่นของหมดนะวิเดี๋ยวหนูขออนุญาตโชว์นิดนึงได้ไหมที่ลูกค้าเขาไปทำเนี่ย สวยมากอ่ะ พี่เขาเอาไปทำสวยมาก หนูชอบมากเลยอ่ะเขาไปถ่ายรูป อันนี้คืองาน 3 SSV กระสอบนี้เลยนะ เนี่ยดูสิ
อันนี้ก็คืองานคัดที่ลูกค้าคัดหัว
ใช่ลูกค้าคัดหัวถ่ายอ่ะ
ก็จะมีอยู่ในนี้แหละลูกค้างานหัว
มันว้าวมากอ่ะเขาแบบได้งานไปแล้วเขาถ่ายรีวิวส่งมาเนี่ยลูกค้าใครถ่ายรูปสวยๆอยากอวดรีวิวส่งมาให้แอดมินได้เลยนะ สวยมาก เนี่ยคืองานจากกระสอบนี้เลยที่ลูกค้าเขาเอาไปคัดเอาไปทำกันอีกทีหนึ่งนะคะ ลูกค้าขาใครอยากได้งานสวยๆแบบนี้ไปคัดไปทำกำไรนะคะ หนูบอกเลยว่าเนี่ยเสื้อยืดเนี่ยหนูเคยเข้าไปดูใน IG อ่ะเขาไลฟ์สดอ่ะเขาขายกันแบบเมามันมาก ขายกันแบบเมามันมาก หนูไปดูหนูยัง F เขามาทีละ10 20ตัวไม่รู้เอามาทำไม มันน่ารักอะลูกค้าเราอยากได้เพราะว่าอะไรเสื้อยืดมันเป็นงานที่ใส่ได้ประจำนะคะ ลูกค้าขาใส่ได้ประจำสวยมากเลยอะตัวนั้นอะ คล้ายๆสตูซี่แต่ว่าน่าจะเป็นแบบแฟชั่น
เป็นแฟชั่นงานสกรีน
สกรีนนะคะ ลูกค้าขาใครจะรับลูกนี้นะ วันนี้หนูปล่อยลูกใหม่ราคาเท่าลูกรีวิวเลยลด300 บาทนะคะ เหลือแค่เพียง 2,900 บาทงองู89 มาเลย
งองู89ให้ราคาเท่ากัน2,900
ใช่แล้วนะ
มาก
สวยๆเลย
ยูนิค
เนี่ยคือคัดได้เยอะ
นี่
หนูบอกเลยว่าคัดได้เยอะ เพราะว่าเมื่อเช้าตอนส่งแล้วมูก็คือแบบว่าขอนะ ขอลูกค้าถ่ายนิดนึงนะ หนูขอลองคัดหัวดูเลย โอ้โห คัดได้เยอะมากลูกค้า ส่วนมากที่ไม่ถ่ายรีวิวให้โกดังคือกลัวงานหมด
อุ้ย ลูกค้าแอบบอกจริง
แรงมากพี่กิ๊กไม่ถ่ายให้เพราะกลัวงานหมดเดี๋ยวขายดีใช่ไหมแล้วเดี๋ยวไม่ถึงเราใช่ไหม เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการกักไว้ก่อน
กลยุทธ์
กลยุทธ์ของพี่เขาหนูเข้าใจลูกค้าแล้วที่ไม่ถ่ายให้กลัวงานหมด แต่ก็จริงนะลูกค้า ถ้าเกิดว่ายิ่งแบบ งานยิ่งแบบถ่ายรีวิวมาสวยหรืออะไรสวยนะโอ้โห เนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยก็คือลูกค้าถามงานเสื้อยืดกันเยอะมากเพราะว่ารีวิวพี่เขาเลยรีวิวพี่เขาแบบสวยมากลูกค้าถามกันเต็มแล้วเมื่อเช้าก็ส่งแบบทั้งหน้าร้านทั้งลาล่ามูไปหลายเจ้าเลยนะคะอ่ะลืมเลยพรุ่งนี้หนูแจ้งหน่อยพรุ่งนี้โกดังหยุด1วันนะคะ ลูกค้าขาโกดังหยุด1วันนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ก็คือจะเปิดอีกทีก็จะเป็นวันอังคารนะคะ ลูกค้าขาใครที่จะจัดส่งขนส่งอะไรอย่างเงี้ย วันอังคารก็จะมีทั้งนิ่มแล้วก็อย่างอื่นๆนะคะ แล้วก็ลาลามูฟได้อีกนะคะ ลูกค้าขามีหลายขนส่งนะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้หลังบ้านว่าสนใจอยากส่งขนส่งอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าขาทักแชทหาแอดมินขอดูได้เลยนะอ่ะจริงค่ะไม่อยากรีวิวกลัว F ไม่ทัน <laughs> พี่จินบอกไม่อยากรีวิวให้กลัว F ไม่ทันกลัวของหมดเขาเรียกว่ากลยุทธ์ในการกักงานเอาไว้นะลูกค้าเก็บไว้ดูคนเดียวใช่ไหม
ของสวย
ใช่ เสื้อยืดนะคะ ลูกค้าขาวันนี้หนูมาเปิดให้แล้วนะ ใครอยากได้ตอนนี้ราคานี้นะ สามารถพิมพ์ CF มาได้เลยนะ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ รหัส CF งองู89 นะจ๊ะลูกค้าจ๋าปิดไลฟ์ไปนะ หนูขออนุญาตขายราคาปกติเป็นราคา 3,200 บาทนะจ๊ะ สวยๆเลย สกรีนแทบทุกตัว
กินเยอะมาก
ใช่ที่โชว์มาสกรีนแทบทุกตัวเลยนะคะฉ่ำๆทั้งนั้นเลย แล้วไซส์ก็คือแบบว่ามันก็มีแบบว่าไซส์ปนไปอะเนาะลูกค้า แต่ว่าถ้าถามว่าตอนนี้ไซส์แบบไหนกำลังฮิตคือไซส์เข้ารูป เสื้อยืดแบบเข้ารูปรัดๆเตอๆหน่อยอย่างเงี้ยลูกค้าขาตอนนี้กำลังมาแรงเลยเหมือนที่ลูกค้าจะตามหาสไตล์ baby tee baby tee ก็คือแบบเหมือนคล้ายๆเสื้อเด็กอะลูกค้า
ใช่
เหมือนเสื้อยืดเด็กตัวเล็กๆ แล้วเขาเอาไปใส่กันแบบว่าเอวลอยอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะ คืองานมันจะน่ารักมากเลยนะใช่เขากำลังนิยมกันเลยนะแบบเนี้ย
นิยมนะ
เข้ารูปเข้าทรงอะไรแบบเนี้ยลูกค้า เอาไปลูกค้าบางคนถ้ายังไม่ทันแนวก็จะมองว่าเฮ้ยมันติดงานเด็กมันไม่ใช่นะลูกค้าตอนนี้มันกำลังเป็นงานสไตล์ที่เขากำลังฮิตกันเลยนะสำหรับงานวัยรุ่น หรือใครที่แบบว่าขายกลุ่มใกล้ๆแบบคอนโด หอพักหรือมหาลัยพวกแหล่งแบบตลาดนักศึกษาอะไรพวกนี้ลูกค้าตัวนี้หนูแนะนำเลยนะขายดีแน่นอนพี่ไม่ต้องกลัวหนูมั่นใจเลยว่าพี่ขายดีแน่นอนแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเฉลี่ยต้นทุนให้อีกวันนี้หนูปล่อยราคา 2,900 หนูตีต่ำๆให้พี่แค่200ตัวแต่หนูว่าเกิน
เกิด
เอาใหม่ตีสัก25สักประมาณ25 250บวกลบต้นทุนแค่ประมาณ11 บาท
11 บาท
จำนวนตัวนะคะพี่ขาประมาณ200ถึง250บวกลบนะคะพี่200ถึง250บวกลบถ้าได้มากกว่านั้นก็คือปัง นะคะต้องไปรุ้นจำนวนอีกทีนะเนี่ย Adidas น่ารักมากต้นทุนแค่แบบตกตัวละ11 บาทถ้าพี่เอาไป ไลฟ์สดเขาขายกันแบบว่าเอาแบบเน้นขายไวเลยนะลูกค้าเขาขายกัน 89 ใช่
โอ้โห 89 89ในก็กำไรแล้ว
กำไรเท่าไหร่แล้ว ใช่89ก็กำไรเท่าไหร่แล้วหนูเจอมาแล้ว89ถ้าเกิดว่างานหัวแบบสกินฉ่ำๆหน่อยนะงานแบรนด์หน่อยเขาก็อัพเป็น100กันค่ะลูกค้าขานะ ใครอยากได้นะคะลูกค้าขาตอนนี้หนูแนะนำเลยเสื้อยืดมาแรงนะอากาศแบบนี้นะกำลังเหมาะและตอนนี้
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
หนูเหลือแค่10กว่าลูกเท่านั้นใช่ของก็ใกล้จะหมดเหลือแค่10กว่าลูกเท่านั้นนะคะลูกค้าขาใครอยากได้ตอนนี้ต้องรีบเลยนะเพราะว่า ล็อตใหม่ไม่รู้มีเข้ามาเท่าไหร่ด้วย ใครอยากได้ล็อตนี้แบบชัวร์ๆเอาไปได้เลยนี่น่ารักมาก
มันจะมาผิดของ
โดเรมอนแบบแรปโย โดเรมอนรับโย
กาฟิล
รีวิวเสื้อยืดขาวด้วยไหมคะเสื้อยืดขาวตอนนี้ของหมดแล้วพี่ขาหมดนะตอนนี้ต้องรอล็อตใหม่เร็วๆนี้นะราคาใช่ไหมพี่ฝนวันนี้หนูปล่อยให้นะปกติหนูขาย 3,200 บาทแต่ว่าวันนี้ลูกใหม่หนูปล่อยเท่าลูกรีวิวหนูให้เฉพาะในไลฟ์นี้นะราคาเหลือแค่เพียง 2,900 บาทค่ะพี่
2,900
2,900 บาทเท่านั้นนะพี่หนูบอกเลยว่าคุ้มจริงตัวเนี้ยถ้าอยากได้นะพี่พิมพ์งองู89มาได้เลยหนูให้เฉพาะในไลฟ์ย้ำเลยนะเฉพาะในไลฟ์นะคะลูกค้าค่ะ
พร้อมในไลน์นะ
ต้องกราบขออภัยลูกค้าที่ไปตาม CF ย้อนหลังนะคะลูกค้าค่ะหนูขออนุญาตปล่อยราคานี้แค่ในไลฟ์เลยเพราะว่า กันดราม่านิดหนึ่งนะปล่อยโปรให้นะคะลูกค้าค่ะนี่สวยๆเลยนะเหลือแค่หนูเหลือแค่10กว่าลูกแล้วนะ
10 กว่าลูก
รายการนี้เหลือแค่10กว่าลูกแล้วใครอยากได้เอาไปขายเอาไปทำราคานะสามารถตาม CF มาได้เลยนะจ๊ะแม่ จำนวนแอบเยอะอยู่นะ
เยอะนะพี่
เผลอๆได้มากกว่าที่แจ้งนะคะลูกค้าขาโดยรวมก็คือต้องลุ้นแล้วแต่ว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่ออกมากออกน้อยด้วยนะจำนวน สวยๆสกรีนแทบทุกตัว นะคะ ตัวนี้ลงตลาดบางคนก็ไปขายแบบว่าเหมือนที่หนูบอกอะ89หรือบางคนพี่อยากได้ไวกว่านั้นก็มีบางทีลูกค้าบอกพี่เอาไปขายแค่50เองลงตลาดหนูเสียดายแทน <laughs> หนูเสียดายแทนแต่ว่าลูกค้าเขาบอกว่าพี่ได้กำไรแล้วแค่นั้นพี่ก็ได้กำไรพี่อยากแบบว่ารีบเอาทุนมาซื้อใหม่เนาะตัวนี้เป็นงานเสื้อยืดแขนสั้นหญิงค่ะพี่ขามีสไตล์ทรงขอบติดไปด้วย
มีติดด้วย
เสื้อยืดแขนสั้นหญิงนะคะพี่ขาสนใจไหมพี่วรัยพรหนูปล่อยราคาโปรในไลฟ์นะเป็นงานเสื้อยืดแขนสั้นหญิงรีวิวลงไปเมื่อเช้าเมื่อวานตอนเย็นสวยมากนะราคา 2,900 บาทราคานี้เฉพาะในไลฟ์นะคะหนูปล่อยแค่ในไลฟ์เลย45กิโลถ้าอยากได้นะตัวนี้พิมพ์งองู89ตามมาได้เลย
พิมพ์มาเลย2,900เท่านั้น
อ่ะไป งองู89พิมพ์ตามมา